ก็ขอเจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟัง ในช่องทางเพจวัดคีรีวงศ์แล้วก็ช่องทาง YouTube วัดคีรีวงศ์และทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านผู้มีความสนใจใฝ่รู้ในการดูแลสุขภาพและก็การสืบสานภูมิปัญญาของชาติ วิดีโอชุดนี้ทำเพื่อเผยแผ่เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพและเป็นการสืบสานภูมิปัญญา ในศาสตร์ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านวันนี้ก็จะมาพูดถึงคัมภีร์อภัยสันตา ว่าด้วยการยังโรคให้เข้าไปสงบเพื่อยังอัตภาพให้สงบในที่นี้จะพูดถึงเรื่องดวงตา จากนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาอบรมและก็ภาคปฏิบัติตั้งแต่ใช้หนามคัดค้าวและก็ใช้ ทฤษฎีและภาคปฏิบัติและการปฏิบัติถึงการใช้ยาในส่วนของการหัตถการต่างๆเช่นในการพอกตาเพื่อลดอาการไข้และความดันของลูกตาและเพื่อให้ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุทั้งหมดเข้ามาปรับสมดุลและตามธรรมชาติ หัตถการต่อไปก็คือจะเป็นอาการหัตถการที่สองในการดูแลดวงตา ตาเป็นยิ่งกว่ายายแต่สำคัญเท่ากับยายหัตถการที่สองคือการพอกหัวแม่ตีนหรือว่าแม่เท้าเพื่อ ไล่รากจุดกำเนิดรากฝันรากแก้วของตาต้อเป็นจุดสำคัญของการเกิดตาต้อเพราะจะทำให้การมองเห็นทัศนวิสัยในการมุมมองต่างๆเกิดอาการเคือง แสบตาเคืองตาน้ำตาไหลเป็นต้นหัตถการไล่มาเป็นหัตถการในการพอกหัวเข่า หัตถการในการพอกหัวเข่าก็จุดของหัวเข่าก็เป็นจุดกำเนิดของตาต้ออีกชนิดหนึ่งเพื่อรักษาเพื่อบรรเทาลดอาการรุนแรงของโรคและเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถ มอง และใช้ชีวิตตามปกติได้หัตถการต่อมาเป็นหัตถการ นวดฝ่าเท้า นวดฝ่าเท้าก็คือใช้น้ำมัน นวดฝ่าเท้าเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็จะเป็นการย่างด้วยถ่านไม้สะแกน้ำมันที่เราทำก็จะเป็นน้ำมันเฉพาะ โรคก็คือเกี่ยวกับตาต้อทั้งปวง หัตถการ ต่อมาจะเป็นหัตถการทำยาสูบยาสูบนี้ จะช่วยรักษาเกี่ยวกับตาต้อลมบ้างตาต้อเนื้อบ้างที่ขึ้นอัสสะปัสสะและเกิดระเคืองแล้วก็ขัดกัน เป็นการทำแบบโบราณการต้องใช้ใบกล้วยขมแต่ปัจจุบันนี้วิวัฒนาการใช้ บุหรี่ เฉพาะตัวกรอบของบุหรี่ใช้สมุนไพรต่างๆซึ่งจะเป็นส่วนประกอบในการรักษานอกจากตาต้อแล้วจะเป็นการรักษาของโรคไซนัสภูมิแพ้ แล้วก็ริดสีดวงตา ถึงแม้ว่า การรักษา ภูมิปัญญาแบบโบราณเนี่ยมีโจทย์ใจความสำคัญคือยังโรคให้เข้าไปสงบและเน้นเรื่องการใช้ภูมิปัญญาอย่างถูกต้องหัตถการต่อไปก็คือ การ ทำยากวน ยากวนเป็นส่วนประกอบสำคัญในการรักษาลุโทษเกี่ยวกับเลือดและดีพิการลมพิการเพื่อยังเลือดลมให้ปกติทั้งเส้นฝาและเส้นซ้ายคือทวารีและสหัสรังสีซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญในการก่อเกิดตาต้อหัตถการนี้คือเป็นยากวนสำหรับการรักษาตาต้อ ทำได้และเรียนได้ทำความเข้าใจต่อเมื่อได้ลงมือปฏิบัติหัตถการต่อไปก็คือเป็นการใช้น้ำมัน การหุงน้ำมันเพื่อทาเส้นตาต้อและก็นวดไล่เส้นตาต้อ สามารถรักษาแผลสด และก็ไล่เลือดลมที่คลั่งอยู่ในเส้นตาต้อได้นี่คือหัตถการของตาต้อ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดหัตถการของตาต้อ12 ขั้นตอนในการรักษาประกอบไปด้วยคือ 1. นวด 2. พอกนะพอกตา 3. สุมยา 4. ยานัด ยานัดที่เขาเป่าเข้าจมูก 5. ยาสูบ 6. ยาสุมคือเผาท้องนวดโกยท้องเผาท้องเผาท้องสุมท้องแล้วก็สุมกระบาลแล้วก็7เป็นการปล่อยปลิงดูดตามจุดต่างๆนะ7แล้วก็8เป็นการฟั่นเทียน ฟั่นเทียนเป็นการรักษาตาต้ออีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เอาชื่อวันเดือนปีของผู้ป่วยทำกับรังผึ้งร้าง แล้วก็คนเป็นหมอจะต้องบริกรรมในข้างเดือนดับหรือเดือนขึ้นนะ ต่อไป9นะ9ก็คือหัตถการการ แทงหรือการ แทงหรือการ เอาเลือดคลั่งเลือดเสียออกแต่เราใช้หัตถการนี้อยู่ในการดูดของปลิงหัตถการอันต่อไปก็จะเป็นการสะกิดขั้นสุดท้ายก็คือการสะกิดตาต้อ เพราะฉะนั้นนอกจากสะกิดนวด สุ่มยาย่างยาดูดยาหน้าตาแล้วก็ยังมีหัตถการอีกชนิดหนึ่งก็คือว่ายาหยอดตา สำหรับรักษาคนที่เป็นตาต้อ นะโดยที่ไม่ต้อง ยิงเลเซอร์โดยที่ไม่ต้องลอกและโดยที่ไม่ต้องใส่สีเลน เขาเรียกสีเลนใช่ไหมคอนแทคเลนนะโดยภาพรวมทั้งหมดแล้ว ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์การรักษาแบบโบราณกาลจึงได้ชื่อว่าคัมภีร์อภัยสันตาอภัยสันตาหมายถึงการยังโรคให้เข้าไปสงบหรือยังโทษให้เข้าไปสงบเพื่อยังอัตภาพไปเป็นไปโดยภาพรวมแล้วจะต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นคือผู้ป่วย และก็สอบถามอย่างละเอียดวินิจฉัยก่อนรักษาและก่อนลงมือผู้ที่เข้าร่วมศึกษาจะต้องทำความเข้าใจเรื่องการเก็บหนาม การใช้หนาม หนามประเภทไหนใช้ได้ประเภทไหนไม่ใช้ได้การปรุงน้ำมันต่างๆการนวดแล้วก็การ พอกตาการทำยา ดูดกับยานัดไม่เหมือนกันนะยาดูดก็คือสูบทางปากยานัดอัดเข้าทางจมูกแล้วหัตถการสุดท้ายคือน้ำมันรักษาตาต้อที่ใส่หู นะใส่หูสามารถรักษาหูที่เป็นตาคนที่เป็นตาต้อน้ำหนวกในหูไม่เท่ากันมีเสียงวิ่งวิ่งแล้วก็หู ลมขึ้นเบื้องสูงเป็นเหตุของตาต้อทั้งหมด12หัตถการทั้งหมดนี้อยู่ในกระบวนการรักษาตาต้อด้วยหนามคัดค้าว ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่เจียมอติเมโตหรือพระครูมงคลศีลอติเมโต อดีตเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตก ท่านก็ได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่พันธ์ไล่กันมาเรื่อยหลวงปู่พันธ์เป็นศิษย์ของ มหาเถรคันชองหรือสมเด็จพระวรรณรัตน์
ยากวนที่เราทำวันนี้นะคะจะเป็นยากวนแก้ตาต้อหรือว่ายาแก้สัพพต้อทั้งปวงจะมีตัวยาที่เราใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ย23 ตัวยานะคะจะมีตัวแรกเนี่ยจะเป็นหัวดองดึง หัวดองดึงเนี่ยเราจะต้องมาทำการสตุก่อนโดยการใช้ห่อด้วยใบข่า3 ใบ เราจะใช้หัวดองดึง15 กรัมจะเป็นตัวยาที่เราใช้น้อยสุดในตัวยาอื่นๆจะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวยาอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีลูกกระวานกรุงเขมา เปลือกกันเกลาใบเปล้าใหญ่รากเจตมูลเพลิงแดง หัวว่านน้ำดอกกานพลูเทียนตาตะกแตนเทียนข้าวเปลือก เทียนดำเทียนขาวเทียนแดงขิงแห้งโกดสอหัวแห้วหมูดีปลีสมอพิเภกสมอไทยสมอเทศ พริกไทยบ้านตัวยาตัวอื่นเนี่ยนะคะจะใช้อย่างละ30 กรัม เราจะวิธีการทำเนี่ยเราจะนำตัวยาทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันก่อนให้เข้ากันดีนะคะตัวยาทุกตัวเนี่ยต้องบดผงละเอียดนะคะตำมาให้ละเอียด ให้ผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เรามาลงในกระทะก่อนนะคะก่อนที่จะทำตาตัวนี้หรือว่าในการทำตาตาม ตำราโบราณพื้นบ้านแผนโบราณตำยาไทยของเรานะคะเราก็จะ ใช้การลงยันคาถาที่กระทะก่อนนะคะก่อนที่เราจะนำตัวยาทั้งหมดลง แล้วก็จะค่อยๆผสมตัวยาทุกตัวให้เข้ากัน ก่อนเมื่อตัวยาเข้ากันแล้วเราก็จะผสมน้ำผึ้งลงไปตั้งไฟไฟที่ใช้เนี่ยเป็นไฟอ่อนนะคะแล้วค่อยๆกวนจะเห็นวิธีการกวนนะคะของผู้ทำยาเนี่ยจิตสมาธิต้องนิ่งนะคะขณะทำเนี่ยคนกวนเนี่ยจะไม่คุยกันนะคะจิตเขาจะต้องนิ่งแล้วก็ ท่องคาถาไปด้วย แล้วก็ค่อยๆกวนจนยากวนเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันน้ำผึ้งเราจะค่อยๆใส่ ค่อยๆค่อยๆเติมอะค่ะแล้วก็ดูเนื้อตัวยาว่าเนียนเสมอกันหรือยังนะคะเราต้องกวนจนกระทั่ง ตัวยาเป็นเนื้อเนียนเรียบ ตัวยาตัวนี้เก็บไว้ได้นานนะคะ ใช้ในการรักษาสัพพต้อ จะทานจะปั้นเป็นลูกกลอนแต่ตัวยาที่เราได้เนี่ยจะปั้นเป็นลูกกลอนแล้วก็ทานก่อนนอน ผู้ที่มีปัญหาเรื่องตาเนี่ยทานตัวยาตัวนี้แล้วนะคะ เหมือนเป็นการขับลม ตัวยาหลายตัวจะเป็นตัวยาฤทธิ์ร้อน จะช่วยขับลม ให้ตาเราเนี่ยคนที่มีปัญหาเล็กน้อยเนี่ยทานยาตัวนี้ก็จะหายแล้วนะคะ ไม่ต้องมาทำหัตถการอื่นประกอบ แต่ตัวยานี้ก็ถือว่าเป็นตัวยาที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ควรจะนำไปศึกษาแล้วก็ใช้ทำกัน ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับจากนี้ไปเราจะมาทำการหัตถการในการย่างเท้านะครับเป็นหนึ่งในขั้นตอนในการรักษาตาต้อนะครับการย่างเท้า วิธีสำคัญก็คือเราจะต้อง ทำการนวดเท้าก่อนนะครับเปิดประตูลมนะครับ อย่างเช่นใช้จุดหน้าขบาทก่อนนะครับไล่ไปครับงั้นคนที่นวดเป็นหัตถการจะเข้าใจดีนะครับประมาณนี้ครับ กด ไล่ไปนะครับ จุดหน้าขบาทลงมานะครับ จุดเส้นชิดหน้าแข้งนะครับ 10-15 วินาทีประมาณนี้นะครับไล่ลงไป ไล่เข้าหาเท้านะครับไล่เข้าหาฝ่าเท้านะครับแล้วก็แนว3นะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็เปิดประตูลมที่ฝ่าเท้านะครับใต้ ข้างฝ่าเท้านะครับใต้ตะตุ่มนะครับ เปิดประตูลมนะครับ แล้วก็นวดใต้ฝ่าเท้า นวดไปหาแม่โป้งนะครับ ประมาณ3แนวนะครับ3แนวนะครับ3แนว อย่างนี้นะครับ ทำประมาณ3รอบนะครับจากนั้น ก็ลงน้ำมันนะครับน้ำมันนวดนะครับคือเป็นน้ำมันตาต้ออันเดียวกันนะครับที่ทาตาต้อ นะครับ ชโลมที่เท้านะครับ ที่สำคัญคือจุดใต้ฝ่าเท้านะครับ ชโลมนะครับให้ชุ่มนิดนึงนะครับผม เวลาที่ย่างจะได้ความร้อนเต็มที่นะครับ ตัวยาจะได้กระจายเข้าไปใน เท้าด้วยนะครับ จากนั้นก็ให้คนไข้นะครับ ย่างขานะครับ ปรับให้ได้ครับ โดยการวิธีการย่างจะแกว่งเป็นจังหวะนะครับ ครับเชิญครับ แกว่งซ้ายขวาทีไม่เร็วและช้าเกินไปนะครับ ร้อนใช่ไหมครับจังหวะอยู่ที่ความร้อนนะครับที่ทนได้ คือไม่ต้องแช่ไม่ต้องช้าจนเกินไปหรือเร็วจนเกินไปไม่ได้รับความร้อน นั้นคนไข้จะทราบดีว่าตรงไหนที่รับได้ประมาณนี้ แล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปและสูงจนเกินไปนะครับ ฐานมันเยอะนะครับคือฐานต้องไม่เยอะนะครับประมาณนี้ โทษทีนะครับเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ นิดนึง นี่ใส่ฐานมาเยอะนิดนึง เราก็แกว่งเร็วขึ้นถ้าฐานน้อยแกว่งช้าถ้าฐานเร็วก็แกว่งเร็วขึ้นนะครับ ร้อนมากไปไหม โอเคร้อนมากก็เอาฐานออกอีกหน่อยได้นะครับ โอเคครับถ้าหากว่าร้อนเกินไปเราก็แกว่งเร็วขึ้นนะครับ ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยฐานเยอะนะครับ เพราะบางคนก็ทนได้ไม่เท่ากันเหมือนกัน ร้อนมากใช่ไหมก็หยุดครับถ้าร้อนมากก็หยุดพัก แป๊บหนึ่งนะครับผม พอได้ต่อเหมือนกับหัตถการสุมยาประมาณนั้นแหละครับคล้ายๆกัน ร้อนมากไปไหม ร้อนมากไปไหมครับ
ก็สูงหน่อยครับ
สูงหน่อยครับสูงหน่อยครับ นั้นตอนนี้ความร้อนกำลังแล่นเข้าไปนะครับพร้อมกับตัวยานะครับเพื่อวิ่งเข้าหาสู่ เส้น นะครับที่รักษาตาต้อนะครับพวกเส้นสัตว์สลังสีต่างๆนะครับทวารี โอเค ก็สามารถทำได้นะครับที่บ้านทำได้เองด้วยนะครับ เป็นหนึ่งใน12ขั้นตอนในการรักษานะครับ ตาต้อนะครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผมชินทันร่วมทองนะครับผมชื่อเล่นชื่อโอนะครับ กำลังศึกษาแพทย์แผนไทยอยู่นะครับก็ได้มีวันนี้เราได้มีโอกาสมา ที่ศึกษาที่วัดคีรีวงศ์นะครับผม และมี ตำรับยาสำหรับแก้ตาต้อ แล้วก็ริดสีดวงจมูกหรือว่าเป็นไซนัสนะครับผมเป็น สูตรนี้เป็นตำรับ เป็นยาสูบนะครับเป็นบุหรี่ เราก็จะ ได้มานำเสนอก็ตัวยาก็จะประกอบด้วย <coughs> ใบพิมเสนนะครับ แล้วก็เนียมหอมใบเนียมหอม แล้วก็รากลำโพงนะครับ แล้วก็เปลือกกระเทียมนะครับผม แล้วก็ใบกระบูนนะครับ แล้วก็ใบหนาด แล้วก็กะเพราทะเลนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ได้นำมา ผ่านกระบวนการ ของการอบแล้วก็การบดสับที่มันพอดีสำหรับที่จะมวนบุหรี่นะครับ ก็ ดั้งเดิมเราก็จะใช้เป็นใบกล้วยขมนะครับสำหรับใช้ในการมวนบุหรี่ แต่ว่าสมัยใหม่นี้พอดีเรามีมวนสำหรับเป็นบุหรี่ที่มวนสำเร็จนะครับเป็นกล่องแบบนี้ก็อาจจะซื้อมาทำให้สะดวกขึ้นนะครับผม ก็จะ เดี๋ยวเรามาดูกระบวนวิธีการทำกัน วิธีการผสมแล้วก็การทำใส่มวนบุหรี่นะครับ ก็ทุกอย่าง เราจะหยิบ ในส่วนผสมจะหยิบทุกอย่าง1ลำหัดนะครับผม1ลำหัดก็จะ หยิบผสมเข้าไปในเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่อง ที่อัตโนมัติสำหรับ เมื่อก่อนจะเป็นมวลแต่ตอนนี้เป็นเครื่องอัตโนมัติเป็นเครื่องแบบนี้สั่งทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อย่างละ1ลำหัดนะครับผม เราก็จะหยิบผสมลงในนี้เลย ครับเมื่อหยิบทุกอย่างครบแล้วนะครับผมเราใส่มวลบุหรี่นะครับ มวลบุหรี่ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็เครื่องนี้เรา สามารถกดให้ตัวยาเข้าไปในมวลบุหรี่แล้วมวลบุหรี่ก็จะ ถอยออกมาเมื่อ ตัวยาเข้าเต็มนะครับผม ถ้าในกรณีที่เราหยิบใส่อย่างละหนึ่งลำหัดมัน น้ำมวลบุหรี่มันไม่สุดก็อาจจะเราอาจจะหยิบน้อยไปหรืออะไรเนี้ยนะครับต้องระวังตรงนี้แล้วก็สังเกต เวลาเราทำนะครับผม จะได้ไหม ต่อเลยครับต่อเลย ครับเมื่อเรามวนเสร็จแล้วก็ บุหรี่ก็คือสามารถนำไป ใช้ได้เลยนะครับถ้าผสมเสร็จแล้ว ก็ หยิบออกจากเครื่องได้นะครับผม สามารถไป ใช้ได้เลยนะครับ ครับ เราก็จะมาแนะนำในวิธีการใช้สำหรับยาสูบเพื่อรักษาตาต้อ ริดสีดวงจมูกไซนัสนะครับหรือว่าภูมิแพ้ วิธีการใช้ไอ้ตัวนี้ไอ้ยาสูบตัวนี้เราให้เป็นดุลพินิจของ หมอแพทย์แผนไทยผู้ที่ทำการรักษานะครับ ว่าท่านควรจะ สูบวันละกี่มวนอะไรพวกนี้อยู่ที่อาการของโรคทางหมอจะเป็นคนแนะนำว่าสูบเท่าไหร่นะครับผม ครับ
ครับก็หลังจากที่ได้ทดลองสูบยาสูบนะฮะตำรับของวัดคีรีวงศ์นะครับ ที่จะดูแลเรื่อง โรค ไซนัส นะครับโรคต้อตา ครับแล้วก็ โรคภูมิแพ้นะครับก็มีความรู้สึกว่า เป็นยาสูบที่สูบง่ายครับสูบง่ายนะครับไม่มีการสำลักแบบยาสูบทั่วๆไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อผ่านลำคอเข้าไปแล้วออกมาทางจมูกแล้วทำให้รู้สึกโล่งครับโล่งสบายนะครับ ส่วน รสชาติของความเย็นก็คงคิดว่าผ่านจากเมนทอลนี่มากกว่านะเพราะตัวยาสมุนไพรต่างๆก็ล้วนแต่เป็นตัวยาที่บำรุงทำให้เราเกิดความสดชื่นนะครับ
ในวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมและคนที่มีความสนใจหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยก็ดีศาสตร์นี้เป็นการรักษาไว้ซึ่งภูมิปัญญาของชาติสิ่งที่ท่านรู้ คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่สิ่งที่ท่านไม่รู้คนอื่นอาจจะรู้สิ่งที่ท่านทำคนอื่นอาจจะไม่ทำแต่สิ่งที่ท่านไม่ทำเป็นคนอาจจะทำเป็นเพราะนั้นท้ายที่สุดนี้ภูมิปัญญาทุกแขนงทุกศาสตร์ของชาติยากที่จะได้มาแต่ยากยิ่งกว่าคือการรักษาสืบต่อภูมิปัญญาไว้ก็ขอเจริญพร